นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยอธิบดีกรมการปกครอง ลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลุยงานพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มุ่งพัฒนาคนสร้างสันติสุข ยกระดับคุณภาพชีวิตยั่งยืน โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกเจริญชัยหินเทา ผู้บัญชาการทหารบก และผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่เพื่อปฏิบัติภารกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา ให้แก่ทายาทครู และบุคลากรทางการศึกษาผู้เสียชีวิต พร้อมกับให้กำลังใจทายาทครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มาร่วมในงาน ณ ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี
เราทุกคนที่เป็นข้าราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารตำรวจพลเรือนตลอดจนผมในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีเนี่ยเรามีความห่วงใยและต้องการช่วยพี่น้องประชาชนทั้งหลายได้แก้ไขปัญหาและนำพื้นที่แห่งนี้กลับคืนสู่ความสงบสุขโดยเร็วในส่วนที่ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วได้เห็น การ ชดเชยเยียวยาจำนวนเงินที่ให้การดูแลครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตไปนั้นเท่าไหร่ก็ไม่สามารถไปทดแทนชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นได้แต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดทำให้มากที่สุดพวกผมทุกคนนะครับที่มาในวันนี้ก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆท่านขอให้ทุกๆท่านในที่นี้โดยเฉพาะเด็กๆลูกๆหลานๆก็ขอให้เติบโตเป็นคนเก่งคนดีนำความสงบสุขมายังบ้านเกิดเมืองนอนของพวกเราทุกคนนะครับมีความสุขตามครรลองของศาสนาความคิดและความเชื่อที่ถูกต้องและช่วยกันสร้างชาติสร้างบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
นอกจากนี้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขจัดอบรมเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรองรับการถ่ายโอนภารกิจภายในปี 2570 ตามแผนเสริมสร้างประสิทธิภาพเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครประจำพื้นที่ ให้กำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ สามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันและปราบปรามการก่อความไม่สงบขับเคลื่อนงานการเมืองและงานการทหารช่วยเหลือประชาชนร่วมกับภาคประชาสังคมเพื่อสนับสนุนการเตรียมสภาพแวดล้อมรองรับยุทธการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ พื้นที่เข้มแข็งประชาชนผาสุกในสังคมที่มั่นคงปลอดภัยอย่างยั่งยืนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย